ขีปนาวุธ Phaya K-28 Viper คือการพัฒนาล่าสุดของประเทศไทยในด้านยุทโธปกรณ์ทางทหาร ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง Phaya K-28 Viper เป็นขีปนาวุธนำวิถีระยะกลางแบบ Tactical Cruise Missile ที่ออกแบบมาสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและทางทะเล ด้วยความแม่นยำสูงและอานุภาพทำลายล้างระดับสูง ระบบนำวิถีแบบหลายโหมดที่ผสมผสานการนำทางด้วย GPS INS และเซ็นเซอร์ Infrared ทำให้สามารถพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือใช้มาตรการต่อต้าน Phaya K-28 Viper มีความเร็วสูงสุด Mach 2.1 และระยะยิงไกลกว่า 550 กิโลเมตร สามารถติดตั้งกับเครื่องบินรบ เรือรบและรถยิงจรวดเคลื่อนที่ ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ ramjet ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถคงความเร็วสูงได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมระบบเลี่ยงเรดาร์อัตโนมัติที่ทำให้ยากต่อการตรวจจับ หัวรบมีพลังทำลายสูงน้ำหนัก 300 กิโลกรัมรองรับได้ทั้งแบบระเบิดแรงสูงและแบบเจาะเกราะ Phaya K-28 Viper ถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพไทย และสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในอนาคตมีแผนที่จะพัฒนาเวอร์ชัน Viper X ที่มีความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach 4 และระบบ AI ที่สามารถเลือกเป้าหมายได้แบบอัตโนมัติ Phaya K-28 Viper ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นการแสดงถึงศักยภาพของชาติไทยบนเวทีระดับโลก